สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ชาวราศีพฤษภการแบ่งวันที่จะเป็นไปตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ พลังงานบวกในหัวใจของคุณนี่แหละที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนรักดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะคะ ในหัวใจของคุณยังมีเงาของอดีตอยู่บ้างนะ ยังมีความกลัวอะไรบางอย่าง หรือความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่สิ่งที่ คุณน่ารักมากๆเลย คือพลังคุณดีมาก คือว่าคุณพยายามที่จะสร้างตัวเองนะ สร้างความมั่นคง เริ่มมีความรัก เริ่มเปิดใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปลูกต้นรักด้วยนะ ปลูกต้นรักแล้วก็สร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงนะคะมีสัญญาณว่าขณะนี้คุณกำลังมอง สิ่งที่คุณลงมือ ลงแรงหรืออะไรก็ตามที่คุณตั้งใจทำนะ ตอนนี้มันกำลังเจริญเติบโตสวยงามเลยนะคะ เป็นสัญญาณที่สวยมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ทีนี้ในหัวใจของคุณเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่มีความรักจริงอ่ะ เป็นคนรักจริงหวังแต่งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีความตั้งใจอย่างมากเลยนะคะสิ่งที่คุณจะทำก็คือว่าคุณจะสร้างตัวเองให้มั่นคง สร้างความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินฐานะก่อนนะคะ เมื่อมีสิ่งนี้แล้วคุณก็กำลังรอจังหวะเวลานั่นเอง มีสัญญาณการรอจังหวะเวลาของชาวราศีพฤษภนะ เพื่อจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จ เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีพฤษภเป็นไงบ้างนะ ว้าว มีสัญญาณการสื่อสารทางไกลนะคะ อาจจะเป็นโลกโซเชียล เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ เพราะว่ามีสัญญาณไม้เยอะเลยนะคะ และตัวคุณเองก็มีการรอเวลา มองไปไกลๆ มองถึงอนาคตนะคะ มีสัญญาณของการคืนดีกัน มีสัญญาณของการแต่งงาน การวางแผนแต่งงาน หรือว่าถ้ามีการแต่งงานแล้วก็จะได้บุตรนะ มีสัญญาณแบบนี้ออกมานะคะ สวยมากเลยนะ ทีนี้คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาก็จะรักคุณมากๆแล้วก็แคร์คุณมากๆเลยนะคะชาวราศีพฤษภ คือคุณเป็นหนึ่งเดียวของเขาและคุณคือคำตอบในชีวิตเขานะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะคะตัวคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจดีมากเลยนะ มีสัญญาณทางไกลนะคะเป็นคนทางไกล <laughs> อยู่ไกลกันนะ มาดูคนคนนั้นในความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะ ว้าวมีอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาที่เกิดการพลิกผันนะเขาจะต้องมีการพลิกผันชีวิตอะไรบางอย่างแล้วตัวของเขาเองนะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็คนที่เข้าใจผู้คนดีมากนะคะและทุกคนก็ชอบที่จะเข้ามาหาคนคนนี้ มีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบมากมายนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วก็ มี EQ อ่ะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์อะไรดีมากเลยนะสัญญาณออกมาสวยนะคะ จากการที่เขาต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนเขาได้เรียนรู้สิ่งนั้นแล้วเขากลายเป็นคนที่มีพลังเต็มมากๆนะพลังบุญด้วยนะคะคนคนนี้ชอบทำบุญนะหรือถ้าเขาได้ทำบุญคุณกับเขาได้ทำบุญร่วมกันก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะดังนั้นอะไรที่เขาตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จและผู้คนจะชื่นชอบเขามากมายนะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์ตุลาคมคืออะไรก็ตามที่ชาวราศีพฤษภคุณคิดวางแผนไว้เหมือนคุณพยายามคิด แนวทางหลายๆวิธีการเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จนะคะ อีกทั้งมีเรื่องของครอบครัวเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนคุณพยายามจัดการคุณพยายามที่จะคิด อะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะแล้วตระเตรียมให้สิ่งนั้นสำเร็จนะมีความระมัดระวังมีความตั้งใจมากขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะผลออกมาสวยมากเป็น The Sun เลยนะคะอะไรที่คุณวางแผนที่คุณตั้งใจไว้แล้วคุณทำด้วยสตินะคะทำด้วยความรอบคอบ จะออกมาสวยมากผลออกมาเป็น The Sun นะสดใสและสำเร็จนะคะอะไรที่คุณตั้งใจไว้จะสำเร็จด้วยนะ สัญญาณในอนาคตของชาวราศีพฤษภมีสัญญาณของคู่ชีวิตเกิดขึ้นนะคะเป็นคู่ชีวิตที่มีความรักจริง คือมีความมุ่งมั่นและมีความรักมีความตั้งใจที่จริงจังมากๆเลยนะสัญญาณสวยนะคะ แล้วในช่วงในอนาคตเนี่ยเหมือนมีการรอจังหวะเวลาและมีการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะเหมือนจะมีการลงทุนอะไรอย่างนี้ด้วยนะเกิดขึ้นนะคะทีนี้คุณสองคนเนี่ยก็จะมีความรักแบบที่นอกจากจะเป็นคู่ชีวิตที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณยังมีความรักที่เหมือน เป็นความรักแบบ puppy love อะแบบเด็กๆ น่ารักสดใสนะคะ มีความกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ และมีสัญญาณของคนทางไกลอีกเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนจะมีสัญญาณอีกอย่างก็คือเป็นสัญญาณความต่างของวัยนะคะ หรือว่าช่วงอายุต่างกันนั่นเองนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภหรือเปล่านะคะ ว้าว สวยมาก สัญญาณ engagement ขึ้นนะคะ มีสัญญาณการมั่นหมายนะ สัญญาณการมั่นหมายหรือการยกระดับความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม Romance Angel บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือว่ามันจะเริ่มมีเหมือนมีการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นนะ มีสัญญาณ แล้วก็ you deserve love นะคะ ชาวราศีพฤษภ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะ สิ่งที่คุณเจอนะตอนนี้ ความรักที่คุณมีนะตอนนี้ คุณเหมาะสม มากที่สุดที่จะมีความรักนี้ ความรักที่ดีที่สุดนะคะ ขอให้แสดงออกถึงความรักของตัวคุณนะ สำหรับคนคนนั้น เพราะว่า มันจะยิ่งคุณแสดงออก มันก็จะมีความโรแมนติกหวานแหววกันในระหว่างคู่นะคะ ความหวานเป็นสิ่งสำคัญในคู่ของชาวราศีพฤษภนะ ขอให้แสดงความหวานออกไปนะคะ แล้วคุณเหมาะสมที่จะรับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้มีทัศนคติในเชิงบวกนะคะ ในเรื่องของชีวิตรักทั้งหลายเลย เพราะว่า นี่จะเป็นสิ่งที่จะดึงดูด ชีวิตรักของคุณเข้ามา ถ้าคุณมีพลังบวกในด้านดีในเรื่องของชีวิตรักของคุณที่ดีก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มันจะเกิดขึ้นจริงนะ ขอให้เราสร้างพลังบวก สร้างพลังใจกำลังใจมากๆเลยนะคะ และมั่นใจว่าตัวคุณเองนี่แหละที่เหมาะสมกับความรักที่ดีที่สุดครั้งนี้นะ เพราะเรามีความพยายามมีความตั้งใจนะคะ พลังของเราเนี่ยมีความตั้งใจมุ่งมั่นดีมากเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือเปล่านะ ว้าว จักระบอกว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเขาเป็น soulmate ของคุณนะคะ ว้าว เขาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะ มีสัญญาณคู่ชีวิต มีสัญญาณ soulmate นะ เป็นคู่ชีวิต เป็นเนื้อคู่นะ มีสัญญาณแบบนี้ออกมาเลย สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ในระหว่างคุณสองคนจักระบอกว่าขอให้คุณส่งพลังงานบวกซึ่งกันและกันนะ ในเมื่อคุณมีการส่งพลังงานบวกให้กันและกัน นั่นคือ การส่งพลังงานบวกของคุณนะคะ ก็คือการแสดงออกถึงความรักให้กัน จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ และจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้มแข็งคนรอบข้างของคุณก็จะได้พลังบวกจากคุณด้วยนะ มีพลังของเทวดานางฟ้าทั้งหลายคุ้มครอง แล้วก็ทำให้เรื่องราวต่างๆประสบความสำเร็จอยู่นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก นี้อะไรก็ตามที่คุณตั้งใจไว้นะสำหรับชาวราศีพฤษภ บางอย่างแน่นอนว่าเราทำลงไปแล้วผลมันออกมาอาจจะ work บ้างไม่ work บ้างนะ ขอให้คุณรู้แค่ว่ามันเหมือนเป็นความท้าทายในชีวิตแล้วกัน ขอให้ทำทุกอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยหัวใจที่เป็นความรักจริงๆด้วยหัวใจที่มีพลังบวก เยอะๆเลยนะคะ ทีนี้ตัวคุณเองเนี่ยจะกระบอกว่าตัวคุณเองจะเกิด perception คือเกิดการรับรู้ คุณจะมีการรับรู้อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งพิเศษในชีวิตของคุณนะ ในความรักครั้งนี้มันจะเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ แห่งชีวิตปาฏิหาริย์แห่งความรักของคุณเลยนะคะ คุณจะเกิด perception ใหม่ว่าความรักแท้มีจริงนะ เหมือนคุณเปิดโลกคุณมองเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมีจริง และมันก็เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ มีความมั่นใจแล้วก็มีความตั้งใจมีความเข้มแข็งนะคะ คนคนนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเป็นโซลเมทของคุณและเป็นคู่ชีวิตที่รักจริงนะ มีสัญญาณของความรักที่จริงจังมากๆนะคะ ว้าว สัญญาณ engagement ก็มาด้วยนะ <laughs> ว้าวยาวๆ กรี๊ดยาวๆ ค่ะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ